ได้เครื่องยนต์ใหม่
เครื่องยนต์ใหม่
Eco Dynamic CVT ประหยัดน้ำมันเปลี่ยนเกียร์
ระบบเกียร์
ราบรื่นขึ้นประหยัดน้ำมัน
ตัวใหม่รับลื่นขึ้น smooth ขึ้น
ใช้งานง่ายใช่ครับแล้วก็จะเป็นตัว
นะครับ
T-shape
การดีไซน์ด้านหน้า
ตัวไฟหน้าของเราที่ขับกลางคืนแล้วส่องสว่างมากกว่าเดิม
ครับ ส่ง มากกว่าเดิมปลอดภัยมากกว่าเดิม
เนาะ ใช่ครับ สวัสดีครับ
ครับ กลับมาพบกับพวกเรานะครับมิตซู เอเบิล ลาดกระบังกิ่งแก้วผม
ครับ
โด่งครับ
แล้วก็ผมนะครับก๊อฟอิสลาครับผม
วันนี้คุณก๊อฟครับวันนี้เราจะพามาดูรถรุ่นอะไรกันครับผม
ก็จะเป็นเจ้า New Xpander นะครับเป็นตัว GT MY22 ตัวใหม่ล่าสุดเลยจากทาง Mitsubishi
โอเค ในที่สุด
นะครับ
เราก็ได้มาทำรีวิวตัวนี้กันแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคครับผมนะฮะเริ่มแรกเลยอยากให้มาดูในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบมาของกระจังหน้าตัวใหม่
เป็นยังไงบ้างพี่โด่งตัวนี้
นะครับในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้มีการออกมาเป็นแบบเป็น Advanced Dynamic Shield นะครับตามหลักพลศาสตร์เลยพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
ลด
ข้อดีเป็นยังไงบ้างครับพี่โด่งตัวนี้
คือตัวนี้มันจะลดการ ลู่ลม ลดการลู่ลมนะครับทำให้การปะทะลมเนี่ยน้อยลงนะครับ
น้อยลงใช่ครับแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยเนาะ
แล้วก็เรื่อง ระบายความร้อนได้ดี
ลมเข้าได้มากขึ้นอากาศถ่ายเทตัวนี้ลดความร้อนภายในเครื่องยนต์ครับ
ถ่ายเทได้ดีขึ้น ครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับก็จะเป็นตัวนี้เป็น Crystal Dynamic
Crystal Light LED เป็นไฟหรี่ใช่ไหมครับ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นแบบ T-shape
ใช่ครับเป็นตัว T-shape มา
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เวลากลางคืนไฟจะส่องสว่างชัดเจนกว่าเดิม
ครับ
มากกว่าตัวเก่า
ให้แสงในทางยาวได้มากขึ้นโอเคครับผม
ใช่ครับผม ใช่ตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่ล่าง มีมาให้ครบจากโรงงานแบบนี้ในรุ่น GT นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถัดมา เป็นตัวล้อขนาด 17 นิ้วครับตัวนี้จะเป็นแบบ step rim
ครับผม
ข้อดีของ step rim ก็คือจะทำให้ดูตัวแม็กเนี่ยมีมิติความกว้างใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ดูแล้วบึกบึนเต็มคันมากกว่าเดิมซึ่งข้อดีที่
ครับผม
ตัวรถตัวนี้มาพร้อมกับล้อ 17 นิ้วก็คือ ground clear จะมีขนาดที่สูงขึ้น
ครับ ระยะพ้นพื้น
จากพื้นถึงใต้ท้องรถเนี่ยถึง 220 มิลลิเมตรหรือประมาณ 22 เซนนั่นเอง
ประมาณ22 เซน
ข้อดีของเราช่วงนี้ฝนตกทุกวันลุยน้ำท่วม
น้ำท่วม ลุยน้ำท่วมได้ไม่ใช่น้ำท่วมเขาเรียกน้ำรอระบายครับ
มีอะไรอีก อ๋อน้ำรอระบาย <laughs> โอเค แล้วก็นอกจากนั้นก็คือฝาท่อกทมเราหลุมนี่ตัวนี้ ลุยได้ทุกอุปสรรคครับตัวนี้ข้อดีครับ ต่อเลยพี่โดงถัดไปมีอะไรอีกตรงนี้ตัวรถเราก็จะมีดีไซน์
ในส่วนของตัวกระจก
ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ
ตรงนี้ต้องบอกเลยว่านี่การออกแบบของมาเนี่ยนะครับดูนะครับเส้นสายเขาเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวลงตัวกับตัวเขาเรียกนะตัวกระจกมองข้าง
ครับ ตัวกระจกมองข้าง
นะครับทำให้การเขาเรียกนะเลี้ยวรถนะครับ ทัศนวิสัยค่อนข้างจะดีในส่วนตรงนี้
ใช่ ครับ
นะครับ แล้วเราก็นะมาดูกันที่ตัวของมือเปิดประตูตัวนี้ให้มาเป็นตัวโครเมียมเลยนะครับผมแล้ว
ครับ เป็นโครเมียม
keyless มาด้วยนะครับ
จะมีปุ่ม
การใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ
AOS ก็จะเป็นป้องกันระบบการโจรกรรมมาในตัวนี่ตัวนี้ข้อดีก็การใช้งานง่ายเพียงขอแค่ว่ามีกุญแจอยู่ที่ตัวรัศมีไม่เกิน70เซนสามารถกดใช้งานได้เลย
อ่าฮะครับ อ่าฮะ ครับผม
นี่สะดวกสบายแล้วก็
ถือว่าใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้น
ปลอดภัยเนาะ
นั่นเองใช่
ต่อเลยเดี๋ยวเราพาไปดูที่ด้านหลังรถละกัน
ในส่วนของด้านหลังตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของคันนี้เลยเป็นไฮไลท์เลยดีกว่า
ว่า เป็นไฮไลท์ยังไงพี่โด่ง
นะครับผม นะในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
จะเป็น LED มาเลยครับเส้นตัวนี้มาเลยนะครับ
เป็นแบบ T-shape เหมือนกัน
ใช่ครับผมเป็น T-shape เหมือนกันนะครับการออกแบบและการดีไซน์การออกแบบและการดีไซน์มาค่อนข้างออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ใช่เส้นใหญ่ขึ้น ครับผม
ในส่วนของกลางคืนเวลาเราขับรถกลางคืนเนี่ยนะครับมองกันยาวๆเนี่ยเพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้น
สำหรับคันข้างหลังเนาะวันฝนตกหนักๆตัวนี้ข้อดีเลยก็คือ
นั่นเอง ใช่ ใช่ครับ
เขาสังเกตเห็นเราได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับใช่ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ตัวรถจะมีเป็น กล้องถอยหลังติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงาน
ตัวนี้ใช่ ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวพร้อมเส้นไกด์บอกระยะของเราด้วย
ครับ บอกระยะด้วยนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าหรือเปล่าพี่โด่งลูกค้าถามมาหลายคนแล้ว
ใช่ นะครับ ฝาท้ายของเราตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ไฟฟ้า
เป็นยังไง เป็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้วระบบโช้คอัพเป็นอะไรครับ
เป็นไฮดรอลิกของอยู่ครับตัวนี้
เป็นไฮดรอลิกเหมือนเดิมก็คือยังไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะ
<laughs> ยังไม่ใช่ไฟฟ้า 100% ใช่ครับผม
ใช่แต่ถ้าลูกค้าสนใจของเราก็มีอัปเกรด
ในส่วนนี้อัปเกรดให้ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดใช่ลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวนี้สามารถสอบถามเข้ามา
ในเรื่องของการอัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าได้ ใช่ ครับ
หลังไมค์ได้โนะครับ
ได้ อัปเกรดแล้วมีระบบ kick sensor ด้วยไหมพี่โด่ง
ถูกต้องครับใช่ครับ kick sensor ด้วย
ใช่ครับโอเค พาดูด้านหลังหน่อยไหม
ได้ครับ
เปิดปึ๊บ
เดี๋ยวเราชมกันเลย
ขึ้นมาว้าว
นะ
ตัวรถออกแบบมาเป็น7ที่นั่ง
ครับ 7ที่นั่ง
ตอนนี้เรากางแบบว่า7ที่นั่ง
อยากให้ คุณลูกค้านะครับเข้ามาดูในส่วนของตัวพื้นที่ด้านในกันบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับเบาะนะครับมีการออกแบบมาให้มีการสะท้อนแสง
เทคโนโลยีเบาะแบบ heat guard นั่นเองใช่ไหมที่พี่โด่งกำลังจะบอกโอเคก็คือเป็นลักษณะการสะท้อนความร้อนแล้วก็ไม่สะสมอุณหภูมิบนเบาะเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเวลาจอดตากแดดนานๆขึ้นรถมา
ครับผม ใช่ ใช่ครับ ก็
ร้อนไม่มากแล้วก็
ร้อนไม่มากนิดเดียว
ระบายความร้อนภายในเวลาแค่แป๊บเดียว
ได้เร็วขึ้นใช่ครับผม
เร็วขึ้น
นะ
ลองพับเบาะแถว3ดูพื้นที่
พื้นที่การใช้งานของด้านหลังนะครับ
ตัวรถ
ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างมาก
เหลือๆใช่
นะครับ มิติความสูงของตัวรถนะครับพื้นที่ภายในนะครับไม่ว่าจะ การเขาเรียกอะไรนะเอาของ
เก็บสัมภาระ
สัมภาระพวกนี้นะครับ ไว้ได้ค่อนข้างจุเลยทีเดียวนะครับส่วนตรงนี้นะ
ครับ หรือว่าถ้าจะเป็นสายออกกำลังกายอย่างพวกรถจักรยานเราสามารถพับเบาะแถวกลางแล้ว
แถวกลางพับได้
ยัดจักรยานเข้าไปได้ทั้งคันเลยนะก็ตัวนี้ถ้ามีแหลกถอดล้อหน้ารองรับได้ถึง2คันสบายๆนี่สำหรับสายออกกำลังกายนะ
นะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้คือทำออกมาตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัว
ใช่
หรือว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์ในการใช้งานของตัวรถ
ออก ใช่ครับผมโอเคไปต่อกัน
นะครับ คุณก๊อฟครับอันเนี้ย
ครับผม
มีลูกค้าหลายท่านถามมามากเลยว่ารถเราเนี่ยเติมน้ำมันชนิดอะไรได้บ้าง
ก็น้ำมันของเจ้า New Xpander ของเราก็คือจะเป็นรองรับ เครื่องยนต์ของเราเป็นแบบเบนซิน
เบนซิน
รองรับน้ำมันนะครับแก๊สโซฮอล์9195 แล้วก็น้ำมัน E10 E20 เท่านั้น
ครับ
E85 ไม่รองรับนะครับอย่าเติมเด็ดขาด
ครับ โอเคนะครับเก็ตกันนะครับตรงนี้
<laughs> นะครับยังเป็นเครื่องเบนซินอยู่ ครับชัดเจนครับ
นะฮะอยากให้มาดูนะครับด้านข้าง เบาะของเบาะแถว2กันบ้าง
เป็นยังไงครับผม
นะเรามาดูพื้นที่การใช้งานนะครับว่า ของตัวรถเราเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยนะการใช้งานเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขึ้นไปนั่งด้านบนให้ดูนะครับ
ครับ อันนี้เบาะแถวหน้าเราปรับแบบนั่งสบายสุดเลยนะเอียงมา
อัน นี้นะครับตัวผู้รีวิวเนี่ยประมาณ170เนาะ
เล็กรูมเป็นไงมั่งพี่โด่ง
นะครับ เลสรูมนะครับค่อนข้างจะวางเท้าได้เต็มนะครับ
ครับ
อันนี้คือข้อดีเนี่ยในกรณีที่เราเดินทางไกลนะครับ
ครับผม
การนั่งแล้วเราหย่อนขาได้สุดเนี่ยมันลดการเมื่อยล้าของการเดินทางได้ของผู้โดยสารแถว2เนาะนะครับตัวนี้
เมื่อยล้าได้ ครับ ใช่ แอบเห็นพี่โด่ง มีตัวรูชาร์จ USB Type A กับ Type C มาด้วย
ตัวนี้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับผู้นั่งแถวที่2เลยนะครับก็คือเป็น Type A กับ Type C มานะครับตัวนี้มีให้มารองรับทั้ง2รุ่นเลยนะครับ
ครับ ก็คือสำหรับชาร์จโทรศัพท์เนาะเวลาเดินทางไกลแบตใกล้หมดอำนวยความสะดวกตรงนี้มาเสียบปุ๊บชาร์จปั๊บ
ใช่ครับผมใช่ นี่อยากให้ดูครับคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทางมิตซูเนี่ยมีให้ลูกค้ามานะครับ
คืออะไรพี่โด่ง
ก็คือนะครับตัวนี้เป็นช่องใส่ครับ
ไว้
คือคุณเอาโทรศัพท์เนี่ย
เสียบโทรศัพท์
มาเสียบตรงนี้ได้เลยเวลาคุณชาร์จคุณไม่ต้องไปถือ
ครับ
นะครับคุณไม่ต้องถือหรือว่าคุณจะงีบหลับไปเนี่ยคุณเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องใหญ่หน่อยเป็นของพวกแท็บเล็ต
ครับ โทรศัพท์ไปลง
iPad อะไรพวกนี้ว่ากันไปนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ของด้านล่างตรงนี้มาให้ด้วยสำหรับใส่เอกสารสัมภาระ
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับตัวนี้นะครับถือว่าการออกแบบในรายละเอียดของเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ
ครับเก็บมาให้ทุกจุดเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็อยากให้มาดูในเรื่องของตัวนะครับการเย็บนะครับของตัวหนังนะฮะค่อนข้างการเดินตะเข็บนะครับเป็นงานพรีเมียมมากเลยนะครับผิวสัมผัสของตัวหนังเนี่ยนุ่มมากเลยคุณก๊อฟนะครับ
นุ่มแน่น ตัวนี้
นุ่มมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ New Xpander
ยังไง
MY22 ของเรานี่นะครับพื้นที่การใช้งานของตัว เบาะคอนโซลกลางตัวนี้นี่มีมาแล้วนะครับ
มีที่
ที่วางแก้วมา
วางแก้ว
ที่วางแก้วมีมาให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับ นะครับครอบครัวที่มีน้องๆมีเด็กๆอยู่นะครับก็
อ่า ครับผม
พูดง่ายคือเอาแก้วน้ำมาวางเนี่ยมันจะได้ไม่หกเลอะเทอะรถ
ไม่หกเลยเธอ
นะครับอำนวยความสะดวกตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ
ใช่ แต่เท่าที่มอง นอกจากตรงที่วางแขนตัวนี้ ตรงบริเวณข้างประตู
พื้นที่ด้านข้าง
โอ้โหเก็บน้ำได้อีกเยอะเลยนะ
ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับ
จุได้เยอะมาก
ช่องเก็บ แก้วน้ำ
เก็บแก้วน้ำ
นะครับ
มีให้
2 4 6 8 น่าจะประมาณสัก12
รอบเลย <laughs> เยอะมาก
ประมาณ12ตำแหน่งนะครับประมาณ 12ตำแหน่ง
ครับผม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟแก้วน้ำเยติอะไรทั้งหลายแหล่เก็บได้หมดนะครับในส่วนตรงนี้
ขวดน้ำ ได้หมดเนาะ โอเค
นะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่นะครับด้านบนเพดาน
เป็นไงบ้างพี่โด่ง
นะครับตัวนี้อันนี้ผม170
เหลือ
นะครับเหลือๆถ้าในส่วนของ
สบายสบาย
ผู้โดยสารที่180นั่งได้สบายครับไม่ต้องนั่งแบบกดคออย่างเงี้ยไม่ต้องเลย
ครับ ครับ
อันนี้นั่งแบบทิ้งตัวได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเนี่ยครับนะครับแถว2เนี่ย
ครับ อ่า
ตรงนี้มี air condition มาด้วย
มีแอร์แถวกลางมาให้
แอร์แถวกลางมาให้ตัวนี้ไม่ใช่พัดลมอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์มาด้วยนะครับมีความเย็นของตัวแอร์มาสามารถเปิดปิดนะครับ control ได้จากตัวแถว2ตรงนี้เลย
ได้เลย
นะครับผมตรงนี้ ถือว่าการตอบโจทย์ของเป็นรถครอบครัว นะครับสำหรับรถ7ที่นั่งเนี่ยทำออกมาได้ดีในส่วนตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับของฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ากัน
ครับผม ครับ ด้านหน้า โอเค
โอเค มานะครับ บอกก่อนเลยว่าพื้นที่ด้านหน้ามาเนี่ยนะครับ ในการมองออกไปข้างนอกนะเราอยู่ในรถนะครับการออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างถือว่าอันนี้คือเขาทำเป็นแบบแนวรถยุโรปเลย
ครับ
อันนี้ผมพูดตรงๆนะ
ครับพี่โด
เหมือนรถยุโรปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับ คอนโซลนะครับตัวนี้นะครับวัสดุในการออกแบบของเขา
ครับ
นะครับค่อนข้างจะเป็นตัวพรีเมียมขึ้นนะครับ
ดู luxury ขึ้นเนาะเป็นวัสดุแบบ
luxury ขึ้น
soft touch และบุ นุ่มมาสัมผัสได้เป็นหนังนะครับ
soft touch บุนุ่มมาใช่ นะครับตัวนี้
แล้วก็จะมีการอัปเกรดจอหน้ามา
ถูกต้องครับผม
เป็นขนาด 9 นิ้วเรียบร้อยแล้ว
เจ้านิ้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็รองรับการทำงานของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto
ของ แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยใช่
ซึ่งข้อดีเลยบอกเลยว่าเราสามารถใช้โปรแกรม Google Map ขึ้นมาบนหน้าจอนี้ได้เพียงแค่เราเสียบสายต่อสัญญาณเข้าไปที่ช่อง
เสียบสาย
USB ด้านล่างตรงนี้ แค่นั้นเอง
ไม่ต้องไปกดค้นหา
นะครับ ไม่ต้องค้นหาแล้วก็ตัวใหม่ของเรา New Xpander ก็จะมาพร้อม
กับ
ปุ่มปรับแอร์แบบใหม่
หน้าตาแบบใหม่
เป็นแบบดิจิตอล
นะครับ
พร้อมกับเทคโนโลยี Max Cool มาให้
ในส่วนแมคคูนี้ ผมอยากรู้เหลือเกินว่ามันทำหน้าที่อะไรครับผม
ก็เวลาเราจอดรถไว้นานๆขึ้นรถมารถจะมีอุณหภูมิสะสมอยู่ในตัวรถพอสมควรถูกไหมครับพี่โดง
ครับ
เวลาเราขึ้นรถมาตัวนี้เรา กด Max Cool ตัวเดียวครับรถจะทำงาน เพิ่มความเย็นให้ภายในระยะเวลาอันสั้น นี่ตรงนี้ นะครับ
คือต่อให้เมืองไทยอากาศร้อนจอดตากแดด
ใช่
เวลาเราขึ้นรถปุ๊บอุณหภูมิ
ขึ้นมา กด Max Cool ตัวเดียวจบครับแป๊บ
ในนี้ จะเย็นเร็วขึ้น
เย็นเร็วขึ้นหลังจากนั้นนั่งไปเริ่มหนาวแล้วเราสามารถปรับเองความแรงพัดลมหรือแม้ปรับอุณหภูมิของตัวรถ
โอเค อันนี้เราใช้เป็นแบบตัว จอยสติ๊ก
เป็นจอยสติ๊กกดขึ้นลงใช่ครับ
เป็นจอยสติ๊กนะครับเป็นกดขึ้นลงนั่นเองนะครับ
ใช่
ส่วนนี้นะครับแล้วส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับในของรุ่นนี้นั่นก็คือ
เบรกมือไฟฟ้านั่นเองพร้อมระบบออโต้โฮเบรก
กับ ออโต้ฮอล เฮ้ มาแล้ว
ในที่สุดก็มาสักที
รุ่นนี้สำหรับ
ครับ
ลูกค้าที่รอคอยอยู่นะครับผม
ครับ ข้อดีมันใช้งานสะดวกขึ้นเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสกดขึ้นลง
ครับ
แบบนี้แค่นั้นเองครับแล้วก็ระบบออโต้โฮเบรก ใช้ในกรณีที่เราขับรถอยู่แล้วรถติดไฟแดงเราไม่ต้องการเลื่อนเกียร์เนาะจาก D ไป N หรือไป
อ่าฮะครับ
P เปิดทำงานปุ๊บระบบทำงาน เกียร์อยู่ที่เกียร์ D เราสามารถปล่อยเท้าออกจาก
ลาเท้าได้
เบรกได้เลยเพิ่มลดความเมื่อยล้าไปสะดวกสบายขึ้น
ทำให้เราแบบเราขับรถได้สบายขึ้น
ใช่พอคันข้างหน้าเริ่มขยับปุ๊บเราแตะคันเร่งเบาๆครับออโต้โฮจะหยุดการทำงานรถเราวิ่งต่อเลยนี่
ตอบสนองเราได้แบบนั้นเลยโอ้โหถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว
ข้อดีแล้วก็ออโต้โฮเนี่ยครั้งหนึ่งพี่โด่งทำงานได้ถึง10นาทีเลยนะต่อ1ครั้ง เพราะฉะนั้นไฟแดงไม่เคยติดถึง10นาทีใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้สบายมาก
ไม่แน่นะไปในแยกในกรุงเทพบางแยกนี่นานอยู่โอเค
อ่ะ ใช่อ่ะโอเคแต่10 นาทีนานนะใช่
ถือว่าตรงนี้ตอบสนองมาสำหรับผู้ใช้งานโดยตรง
ใช่ครับ
นะครับผม
ถัดมาเราจะมาเจอตัวนี้แหละที่เพิ่มขึ้นมาเป็นที่วางแขน
ที่พักแขน
ที่พักแขนแล้วก็ด้านใน จะเป็นกล่องเก็บสัมภาระมาให้ด้วยนี่
นะครับ ในส่วนตรงนี้ด้านนี้นะครับ
เป็นยังไงไฮไลท์ที่เด็ด
อันนี้เราสามารถเอาทิชชู่มาเก็บไว้ในนี้ได้
ข้างใต้ จะเป็นที่ซ่อนทิชชู่เนาะเหมาะสำหรับคุณแม่บ้าน
ใช่
อาจจะมีลูกเล็ก อาจจะมีเด็ก ประถมอะไรอย่างนี้ที่ชอบทานอาหารบนรถ
ครับผม แล้ว
นี่แล้วอาจจะมีต้องใช้ทิชชู่บ่อยๆตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บเอาไว้
ต้องใช้ทิชชู่บ่อยๆ ใช้ทิชชู่บ่อยๆตรงนี้ เพราะว่าจากเดิมเลยอ่ะผมอ่ะเคยซื้อทิชชู่ที่เป็นกล่องมาแล้วผมก็วางละเกะละกะในรถผมไปทั่วเลย
ใช่ไหมพี่โด่ง
เพราะมันไม่มีที่เก็บในส่วนตรงนี้คือถ้ามีตรงนี้เข้ามาเนี่ย
ใช่
ทำให้การใช้งานของรถเรานะครับเก็บทิชชู่เราเนี่ยมันดีขึ้นไม่เกะกะ
เป็นระเบียบขึ้นด้วยเนาะ
เป็นระเบียบเรียบขึ้นด้วยโอเค
โอเค
ตรงนี้นะครับ
ถัดมาที่ฝั่ง ผู้ขับขี่ละกันตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่จากทาง
ครับผม
Mitsubishi ก็คือพวงมาลัยทรงใหม่แบบ3ก้านของทาง New Xpander ที่มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ล็อกความเร็ว
Cruise Control มาแล้ว
นี่
ครับผม
ก็เหมือนตัวเก่าก็ยังมีมา <laughs> ตัวนี้ก็ให้มาด้วยเป็น Cruise Control สามารถล็อกความเร็วให้รถวิ่งเองได้ แต่ตัวนี้ยังไม่เป็นระบบ Adaptive นะครับพี่โด่งเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะรถจะไม่มีการช่วยชะลอเบรกให้ในกรณีที่คันข้างหน้าเบรกนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นปุ่ม multifunction แล้วก็จะมีปุ่มรับสายวางสายเวลาต่อบลูทูธเข้ากับตัวรถ
ครับ
สามารถคุยโทรศัพท์ผ่านตัวรถได้เลยหรือฟังเพลงจากในโทรศัพท์มือถือเราก็ได้เช่นกันครับผม
ครับ ครับ เนี่ยสิ่งที่ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือพื้นที่ตัวนี้ ตรงเนี้ยนะครับ
ด้านข้างที่เป็นเว้าๆ
ด้านข้างตรงเนี้ยนะครับผม มันคล้ายๆกับเขาเรียก มุมมองของ Opera View คือตรงเนี้ยนะครับถ้าผมไม่เข้าใจไม่ผิดนะครับคือตรงเนี้ยเขาจะไว้ให้เราเก็บไว้เป็นพวกเสียบช่องโทรศัพท์ได้เป็นพวกสิ่งของเล็กๆน้อยๆได้ตรงนี้
อ๋อ ครับผม
นะครับมันทำให้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะการใช้งานนะครับ
ครับ
คือใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด
ครับ
ตัวนี้นะครับผมชอบเรื่องของรายละเอียด <laughs> ชอบคือรายละเอียดนะครับแล้วก็พื้นที่ของตัว คอนโซลด้านหน้าของผู้นั่งด้านหน้าตรงนี้
บนเก็บกล่องเก็บสัมภาระ
นะครับ นี่ครับเขายังมีแบบอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาให้เราไว้วางโทรศัพท์วางแท็บเล็ตนะครับคือสามารถวางได้โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งพื้นที่ของฝั่งผู้ขับได้นะครับตรงนี้แล้วก็ช่องเก็บ
ใช่
สัมภาระข้างในนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่า ค่อนข้างจะนะครับออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะ
มีพื้นที่เก็บได้พอสมควรแหละ
พื้นที่เก็บนะครับผมอย่างพวกเอกสารสำคัญสำคัญที่เราต้องเก็บไว้ในรถนะครับ
ตัวนี้ ครับ
ตัวนี้สามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับตรงนี้
ครับผม แล้วก็แอบเห็นตรงส่วนนี้พี่โด่งที่ว้าวๆตรงนี้
นะ ครับ
เราทำไว้รอติดตั้งตัว Wireless Charger ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ
แต่ต้องเป็นออปชันเสริมเนาะ
เป็นออปชันเสริมใช่
ต้องคุยกับทางที่ปรึกษาการขายก็ถ้าคุณลูกค้าต้องการตัวติดตั้ง Wireless Charger ก็คือสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้
ครับ
ทาง Mitsubishi เราก็จะมีอุปกรณ์รองรับมี part ตรงนี้รอไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม โอเค
ตอบโจทย์เนาะครบ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ตอบโจทย์เลยตอบโจทย์เลยนะครับ
สะดวกสบายมาก ครับ
นะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมมองแล้วผมรู้สึกว่าเล็งเห็นว่าแบบมิตซูเนี่ยเขาใส่ใจรายละเอียดความปลอดภัยของตัวลูกค้าเอง
ครับคือ
นะครับถ้ามองจากด้านนี้นะเนี่ยคือ Opera View เนี่ย
ครับ
คือมันทำให้ทัศนวิสัยในการมองรถด้านข้างเราเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น
มันกว้างขึ้น
มันกว้างขึ้น
อืม
ใช่คือเราเวลาเราขับรถเนี่ยคนขับเนี่ยคือต้องการมุมกว้างๆในการขับรถเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยเขาให้มาด้วยผมถือว่าแบบคือเนี่ยเสา
อืม
A เล็กละได้ Opera View มาเนี่ย ทำให้รถเนี่ยมันขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นเลยเนาะในส่วนตรงนี้นะครับ
อืม ใช่ครับมองเห็นชัดเจนเนาะ
โอเคใช่ครับผม ตรงนี้
โอเค
มาเดี๋ยวเราลองไปดูไปสรุปให้ลูกค้าฟังกันว่าอันเนี้ยโดดเด่นอะไรบ้างยังไงบ้างโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
ค่ะ ครับ
นะครับ
ก็หลักๆเลยสำหรับเจ้า New Xpander GT ใหม่ล่าสุดของเรา
ครับ ได้เครื่องยนต์
ได้เครื่องยนต์ใหม่
ใหม่
Eco Dynamic CVT ประหยัดน้ำมันเปลี่ยนเกียร์
ระบบเกียร์
ราบรื่นขึ้นประหยัดน้ำมัน
ตัวใหม่รับลื่นขึ้น smooth ขึ้น
ใช้งานง่ายใช่ครับแล้วก็จะเป็นตัว
นะครับ
T-shape
การดีไซน์ด้านหน้า
ตัวไฟหน้าของเราที่ขับกลางคืนแล้วส่องสว่างมากกว่าเดิม
ครับ ส่ง มากกว่าเดิมปลอดภัยมากกว่าเดิม
เนาะ ใช่ครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นที่ตัวล้อขนาด 17 นิ้ว
นะครับ
พร้อมกับ ground clear 220 มิล
ทำให้การขับขี่
ลุยได้ทุกอุปสรรค
ลุยได้ทุกอุปสรรคนั่นเอง
ลุยน้ำรอการระบายได้ดี <laughs> ตัวนี้
<laughs> โอเค
นะครับแล้วก็ไฟท้ายของเราเนาะที่เป็นแบบ
นะครับ
T-shape เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ส่องสว่างในเวลากลางคืนช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ภายในก็จะเป็น
ครับ ครับ
พวงมาลัยแบบใหม่ 3 ก้านจากทาง Mitsubishi พร้อมระบบตัวล็อกความเร็วรถ
ครับผม ครับ
แล้วก็จะเป็นเทคโนโลยี Heat Guard บนเบาะ
ครับ
นะครับ ที่สะท้อนความร้อน
ครับผม ใช่
แล้วก็จะมีหน้าจอขนาด 9 นิ้ว
ครับ
ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นั่นเอง
ถือว่าเป็น New Xpander ที่ว่า
ครับ
ออกมาใหม่แล้วฟังก์ชันหลายๆอย่างมีการเปลี่ยนไป
ครับผม
นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ก็สามารถติดต่อได้พวกเราที่เพจทางมิตซูลาดกระบังมิตซูเอเบิลสาขาลาดกระบังนะครับ
Mitsu Able ใช่
หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับสามารถนัดทดลองขับนัดเข้าชมได้ทางเราก็คือจะมีที่ปรึกษาการขายพร้อมให้คำแนะนำและให้บริการทุกท่านอยู่นะครับ
ครับ โอเค
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับลูกค้าหรือคุณผู้ฟังที่สนใจสำหรับเจ้าตัว
วันนี้ เรา
New Xpander นะครับผม
ใช่ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยนะที่นี้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วเรา
เราสองคน
ต้องลาไปก่อนแต่
ต้องลาไปก่อนในคลิปนี้แต่ยังไงพี่โดง
เดี๋ยวใน EP หน้าคลิปหน้าเราจะมีเป็นการรีวิวตัวของตัว
เป็นรุ่น
Xpander Cross
เป็น New Xpander Cross เหมือนกัน
ใช่เหมือนกันนะครับ
แล้วเรามาดูกันว่า New Xpander Cross มีอะไรปรับปรุงมาบ้าง
ใช่
เปลี่ยนแปลงมาบ้างนะครับ
ลองไปดูครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้
ได้สำหรับในคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับผม
โอเคได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ